เบอร์โทรศัพท์ผีสิง คุณอาจจะคิดว่ามันคือชื่อของหนังสยองขวัญสักเรื่องหนึ่ง แต่ไม่ใช่หรอก นี่คือเรื่องจริง เมื่อนานมาแล้วเรื่องนี้เคยถูกพาดหัวข่าวในหนังสือพิมพ์หัวใหญ่หลายฉบับมาแล้ว แต่ยังมีอีกด้านหนึ่งของเรื่องนี้ ซึ่งนักข่าวประจำหนังสือพิมพ์รายหนึ่ง ได้ตกเป็นเหยื่อเสียเอง ตามที่เธอวางแผนจะออกไปหาความจริงของเรื่องนี้ ในเดือนเมษายนปี สองพันเก้า นักข่าวหลายคนของไดนิกซามาชา ก็ได้รู้เกี่ยวกับหมายเลขนี้เหมือนกัน หมายเลขที่นำมาซึ่งความสยองขวัญ นิวเดลี สองกันยายน ปี สองพันเก้า
นี่คุณพูดเรื่องจริงเหรอคะ เบอร์โทรศัพท์ผีสิงเนี่ยนะ แล้วนิชาก็ทำข่าวเรื่องนี้ด้วยนะ
ใช่ เพื่อนของนิชาทำงานอยู่ในบริษัทเทเลคอมนั่น เธอคือคนที่บอกกับนิชาเกี่ยวกับเรื่องเบอร์โทรศัพท์ผีสิง
ฮัลโหล นี่ผีพูดอยู่นะ
Acting ใช้ได้เลย
เอออุ๊ย
คุณรู้อะไรไหมนิชา ข่าวแย่ๆในออฟฟิศของเราเนี่ยมันลามเร็วเหมือนไฟไหม้ป่ายังไงอย่างนั้นเลยล่ะนะ
ฉันเห็นด้วยกับทุกคน
แล้วว่าไง นิชาผมอยากให้คุณบอกความจริงกับผมนะคุณกำลังหาข่าวเรื่องนี้อยู่จริงๆอย่างนั้นใช่ไหม
แน่นอน ฉันทำอยู่ ฉันคิดว่าฉันควรจะไปขออนุญาตบออก่อนนะ
คุณไม่ต้องห่วงนะครับบทสัมภาษณ์ของคุณจะตีพิมพ์ในสัปดาห์หน้าเขาอยากจะโปรโมทคนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถคุณไปได้แล้วครับ
โอเคครับ
เอาละเดี๋ยวค่อยคุยกันนะ บออคะ
ฮะ
ฉันรู้ว่าคุณคงจะต้องหัวเราะฉันแน่ๆเลยแต่ฉันอยากจะทำข่าวเรื่องนี้จริงๆค่ะบออคะมีผู้หญิงที่รับโทรศัพท์จากเบอร์เดิมๆและคนที่โทรมาก็เป็นผี
โอ้ย
ฉันอยากจะทำข่าวเรื่องนี้แล้วก็ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ของเรา
ทำไมคุณต้องเสียเวลาไปกับเรื่องนี้ล่ะมันคงจะเป็นพวกโรคจิตที่โทรไปแกล้งสาวๆมันก็แค่นั้นเอง
ไม่นะคะ ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงฉันก็คงจะไม่ยอมเสียเวลากับเรื่องนี้หรอกค่ะ บออคะฉันได้ข้อมูลบางอย่างมาแล้วค่ะฉันติดต่อกับบริษัทเทเลคอมเกี่ยวกับหมายเลขนั้นฉันมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อสวัสดีเธอทำงานอยู่ที่บริษัทนั้น เธอบอกฉันว่าหมายเลขนั้นถูกตัดการเชื่อมต่อไปนานแล้ว แต่เพราะอะไรไม่รู้หมายเลขนั้นก็เกิดใช้ได้เอง เธอตกใจมากและเธอก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
แล้วมันพิสูจน์อะไรได้ล่ะ ไม่มีเลยสักอย่างผมก็ยังเชื่อว่าเรื่องนี้นะมันไม่ใช่เรื่องจริง
แต่ ผู้หญิงทุกคนที่รับโทรศัพท์จากเบอร์โทรนี้ เป็นบ้ากันไปหมดเลยค่ะ มันต้องมีอะไรอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แน่ๆเลย และ เธอคือหนึ่งในเหยื่อที่รับโทรศัพท์จากเบอร์นั้นค่ะ
ผมต้องการเรื่องจริงๆ ไม่เอาพวกใส่สีตีไข่ มันจะต้องได้ขึ้นหน้าหนึ่งแน่
แน่นอนค่ะบก ขอบคุณมากนะคะ
อืม
คิดว่าได้ไหม
ได้สิผมรู้อยู่แล้วล่ะอ่ะสวยๆ แล้วก็ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณนะ
คุณรู้อะไรไหม ว่าไม่มีใครจะเถียงชนะคุณได้เลยเนอะไม่ต้องพูดถึงบอกอหรอกขนาดผมยังเอาชนะคุณไม่ได้เลยช่วยบอกหน่อยสิ ว่าคุณอยากจะทำข่าวเรื่องงี่เง่านี่จริงๆอย่างนั้นน่ะเหรอฮะ มันสำคัญมากอย่างนั้นเลยเหรอ คุณอยากจะพิสูจน์อะไรกันแน่เนี่ย
วิเชษฐ์ ฉันไม่ได้ทำเพื่อคนอื่นเลยนะ แต่ฉันอยากจะพิสูจน์ตัวเอง ฉันไม่คิดว่าวิญญาณหรือผีจะโทรมาหาใครได้หรอก แล้วก็มั่นใจว่าไม่น่าทำให้ใครบ้าได้ด้วย
นี่ฟังผมนะ แล้วถ้าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงล่ะคุณจะเป็นยังไงอะฮะ
ก็ถือว่าฉันคิดผิดยังไงล่ะ
<laughs> ยายบื้อเอ้ย
ฮัลโหล ฮัลโหล ใครพูดคะ
นิชา คุณอยากออกไปดินเนอร์กับผมหรือเปล่าล่ะ อยากไปไหม
ไม่เอาน่าวิเชษฐ์อย่าอำสิ หยุดเลยนะ
<laughs>
ฉันคงจะเจอเบอร์โทรผีสิงกับตัวเองแล้วล่ะ ฉันแน่ใจว่าเสียงของเขาไม่น่ากลัวเท่าเสียงของคุณหรอก <laughs> บาย
บาย คืนวันนั้น
เก้าสี่หนึ่งห้าแปด หนึ่งเจ็ดหกแปดสาม เก้าสี่ หนึ่งห้าแปด หนึ่ง เจ็ด หกแปดสามไม่ ฉันควรจะโทรไปดีไหมเนี่ย เอาละฉันจะลองโทรดู ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณผู้หญิง เรามีข้อเสนอพิเศษมาให้คุณสำหรับบัตรเครดิตแบบใหม่ครับ
ขอโทษนะคะแต่ฉันไม่สนใจ บ้าเอ้ยคนพวกนี้ชอบโทรมาคุยเรื่องโง่ๆแบบนี้อยู่ได้ เก้า สี่ หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด แปด
หมายเลขที่ท่านเรียกยังไม่เปิดให้บริการในขณะนี้
โอ้ ฉันจะกลัวไปทำไมก็ไม่รู้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นสักหน่อย แล้วเรื่องของฉันล่ะ มันจะจบลงแบบนี้เหรอ พระเจ้า ช่างมันไปเถอะ เดี๋ยวฉันค่อยโทรไปใหม่ก็แล้วกัน อืม
วันต่อมา คุณไปไหนนิชาผมรอคุณตั้งนานแล้วนะคนอื่นเข้าไปกันหมดแล้วรู้ไหมเนี่ยฮะเร็วหน่อยสิ
ขอโทษด้วยนะวิเชษคุณรู้อะไรหรือเปล่ามันไม่มีเบอร์โทรผีสิงจริงๆหรอกมันก็แค่ข่าวลือเท่านั้นเองเน่ะเบอร์นั่นน่ะยังไม่เปิดให้บริการด้วยซ้ำ
นี่คุณคิดว่ามีคนสามารถใช้เวทมนต์กับเทคโนโลยีได้จริงๆอย่างนั้นน่ะเหรอ ไม่เห็นด้วยใช่ไหมเล่างั้นลองคิดดูนะว่ามีเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้งานไม่ได้อยู่แล้วผีก็โทรหาคุณด้วยเบอร์นั้น เฮ้ยแบบนี้เลย แล้วคุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นเล่าผีก็จะออกจากโทรศัพท์นั่นแล้วออกมาจัดการกับผู้หญิงคนนั้น ผมว่ามันต้องน่าสนใจมากๆเลยล่ะ
วิเชษถ้ามีใครสร้างเรื่องพวกนี้เพื่อจะทำให้คนกลัวฉันก็จะได้รู้ตัวคนทำไงล่ะ
ฮะ โอ้
แล้วจะได้ชกมันให้น่วมไปเลย
ใช่ซัดให้น่วมไปเลยไปเลยใช่ไหมครับ
ไปกันเถอะ
ความรับผิดชอบของสื่อซึ่งเติบโตขึ้นมากในแต่ละปีนั้นเป็นหน้าที่ของนักข่าวที่จะเปิดเผยความจริง
ฉันปิดเสียงมือถือไว้แล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าริงโทนมันดังได้ยังไง ฉันขอโทษค่ะ
ถึงแม้ทุกวันนี้เราแทบจะไม่เห็นการเขียนข่าวที่มันรุนแรงเลยแต่หัวข้อของข่าวที่จะถูกนำเสนอออกไปนั้นมัน
อีกแล้ว
ขอโทษค่ะ
และอย่างที่ผมได้พูดไป
อะไรของเขานะ
หลายทีแล้วนะ
ขอโทษนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล ดูซิว่าคราวนี้ริงโทนมันจะดังได้ยังไง
<laughs>
สายของเธอไงล่ะ รับโทรศัพท์สิ เธออยากรู้ความจริงไม่ใช่เหรอ ทีนี้เธอต้องจ่ายค่าตอบแทนแล้ว ไม่ ฉันจะไม่รับโทรศัพท์เด็ดขาด ฉันจะไม่รับ ดูหน่อยสิ สายของเธอไง เธอต้องรับ เร็วสิ
สุมัน ได้ข่าวนิชาบ้างหรือเปล่าเนี่ยคุณรู้ไหมเธออยู่ที่ไหนอ่ะผมโทรไปเธอไม่รับสายเลยเนี่ย
ไม่เลยวิเชษฉันไม่ได้ข่าวเธอเลยนะ แล้ววันนี้เธอก็ไม่มาออฟฟิศด้วย
โอ้โอ้ขอบใจมาก เธอไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยนะ ทุกครั้งที่โทรไปเธอต้องรับสายตลอดเลยนี่ ต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว นิชาคุณอยู่หรือเปล่าเนอะนิชา นิชาเปิดประตูหน่อยสิ นิชาคุณเป็นอะไรหรือเปล่าเนอะนิชา นิชา นี่ ทำไมเธอถึงไม่ยอมตอบเลยนะ นิชารับโทรศัพท์หน่อยสิแล้วเปิดประตูด้วยนิชา โอ้ยต้องมีเรื่องเกิดขึ้นแน่ๆเลยเนี่ย โอ้ โอ้ย นี่นี่ นี่ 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 นิชา นิชาคุณอยู่ไหนอะ นิชา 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 โอ้ โอ้พระเจ้านิชาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณเป็นอะไรไปอ่ะ นี่นิชาลุกขึ้นสิลุกขึ้น มา วิเชษสาหุช่างภาพ ตอนที่นิชาบอกเราเรื่องเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ผีสิงนั่นน่ะ พวกเราก็หัวเราะเยาะเธอนะครับ ไม่มีใครคิดเลยว่าสิ่งที่เธอพูดออกมาน่ะมันจะเป็นเรื่องจริงไปได้ เบอร์โทรศัพท์ผีสิงนั่นเปลี่ยนชีวิตนิชาไปตลอดกาลเลยแหละครับ
อืมไปเถอะ
หมอครับตอนตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
เออฮะ คืออาการทั่วไปปกติดีครับแต่เธอต้องการเวลาพักผ่อนเท่านั้นเอง
หมอครับแล้วนิชาเป็นอะไรไปครับ
เธอบาดเจ็บทางจิตใจอยู่ในภาวะที่ตกใจมากจนช็อกเนี่ยครับ
ผมขอเข้าไปเยี่ยมเธอได้ไหมครับ
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับ ผมอยากรู้ว่าอะไรทำให้คุณต้องเป็นแบบนี้นิชา ผมไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น นอกจากผมแล้วก็มีเบอร์โทรผีสิงโทรเข้ามาหาเธออีกหลายครั้ง มันคือเบอร์โทรเดิมที่นิชาเคยพูดถึงนี่นะ หรือว่าอาการของเธอกับเบอร์โทรนี้มันจะเกี่ยวข้องกัน เฮ้ย ไม่ผมว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอกไม่มีทางอ่ะ นิชาเคยบอกผมว่ามันเป็นเบอร์ปลอมมันเป็นแค่ข่าวลือ แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ผมก็จะหาความจริงเรื่องนี้ให้ได้ นิชาไม่ต้องห่วงนะคุณต้องปลอดภัย อะไรกันเนี่ย แค่สองเดือนเท่านั้นน่ะแต่มีผู้หญิงสิบสามคนแล้วที่เป็นบ้าเพราะเบอร์โทรศัพท์นี่ เป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย มันดูไม่ชอบมาพากลแล้วล่ะ สวัสดีมิชรา สวัสดีมิชรา
ฮัลโหล
สวัสดีมิชราเหรอ สวัสดีสวัสดีผมไม่ใช่พูดนะผมเป็นเพื่อนร่วมงานของนิชานะครับสวัสดี คุณมาพบผมได้ไหมครับผมมีเรื่องสำคัญมากเลยจะถามคุณ โอเค ครับ เอาละ ขอบคุณมากนะครับผมจะรีบออกไปเลยครับวันนี้
บริษัทไม่ได้ทำอะไรกับเบอร์โทรนั้นเลยนะคะ ความจริงเบอร์โทรนั่นถูกตัดการเชื่อมต่อไปตั้งสองเดือนแล้วเนี่ย และบริษัทก็ไม่ได้สนใจเบอร์โทรนั้นอีกเลยนะคะ
แต่โทรศัพท์หลายสายมาจากเบอร์โทรเดียวกันเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ นิชาอยากจะดูบันทึกเกี่ยวกับเบอร์นั่น นี่คือบันทึกของเบอร์โทรทั้งหมดที่ถูกโทรออกไปจากเบอร์โทรนั้นค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีคนอยู่ตรงนั้น มีคนอยู่